CBG หุ้นเครื่องดื่มชูกำลังที่เคยสร้างผลตอบแทนอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับนักลงทุนเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน แต่ปีที่แล้วต้นทุนอลูมิเนียมและต้นทุนพลังงานที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาหุ้นแกว่งตัวลงต่อเนื่อง เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าราคาหุ้นที่ร่วงลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก All Time High จะเป็นโอกาสเข้าไปเก็บหุ้นได้จริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น CBG เป็น holding company ถือหุ้นในบริษัทลูกที่ทำธุรกิจเครื่องดื่มบำรุงกำลังและเครื่องดื่มอื่นๆภายใต้เครื่องหมายการค้าคาราบาวแดง โดยเครื่องดื่มของ CBG วางขายทั้งในไทย จีน กลุ่มประเทศอินโดจีนและอังกฤษ ด้วยสัดส่วนรายได้ในประเทศ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และต่างประเทศ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ CBG ถือหุ้นใหญ่โดยบริษัทเสถียรธรรมโฮลดิ้งจำกัดของตระกูลเสถียรธรรมะที่มีเสถียรเสถียรธรรมะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ CBG และมีรายย่อยถือหุ้นอยู่กว่า สองหมื่นสองพัน ราย คิดเป็นสัดส่วนเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินงานของ CBG ก่อนหน้านี้กำไรเติบโตแรงในช่วงปี หกสอง ถึงปี หกสาม ส่วนวิกฤตโควิด สิบเก้า จากการรุกตลาดต่างประเทศ ก่อนจะโดนแรงกดดันจากต้นทุนอลูมิเนียมและต้นทุนพลังงานที่เพิ่มขึ้นกดดันทำให้กำไรอ่อนตัวลงต่อเนื่อง โดยเฉพาะไตรมาสแรกปีนี้ที่รายงานกำไรสุทธิ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้ราคาหุ้น CBG พลิกเป็นขาลงหลังทำ All Time High หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทเมื่อกลางปี หกสี่ โดยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ราคาลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า สาม ปีที่ หกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อย่างไรก็ตาม CBG นับเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ ห้า ปีล่าสุด โดยจ่ายปันผลด้วยสัดส่วน Payout Ratio ในระดับ หกสิบหกถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ Dividend Yield ไม่ค่อยโดดเด่นในระดับ หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ แม้ราคาหุ้นจะแกว่งตัวลงต่อเนื่อง ร่วงลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก All Time High จนดูน่าสนใจเข้าไปเก็บ แต่ก็ยังต้องดูแนวโน้มพื้นฐานในอนาคตเป็นสำคัญ เพราะเป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลมายังบรรทัดสุดท้าย หรือว่ากำไรสุทธิ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรและแนวโน้มพื้นฐานจากบทวิเคราะห์ พบว่ากำไรในปีนี้มีแนวโน้มอ่อนตัวลง ก่อนจะฟื้นตัวได้ในปีหน้า โดยนักวิเคราะห์มองว่ากำไรได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาสแรก คาดว่าในไตรมาสที่สองกำไรจะฟื้นตัว Q on Q แต่ลดลง Year on Year และจะฟื้นตัวชัดเจนมากขึ้นในครึ่งปีหลัง แต่ต้นทุนวัตถุดิบหลักยังผันผวนสูง เพราะถึงแม้ต้นทุนอลูมิเนียมจะยังอยู่ในแนวโน้มขาลง แต่ต้นทุนน้ำตาลยังแกว่งตัวอยู่ในระดับสูง แม้ราคาหุ้นจะปรับตัวลงต่อเนื่อง แต่ CBG ยังเทรดที่ค่า พี อี ล่าสุดสูงถึง สามสิบเจ็ด เท่า ซึ่งเป็นระดับเดียวกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปี ขณะที่ในช่วงที่ผ่านมาต่างชาติก็ทยอยลดสัดส่วนการถือหุ้นลงจากที่เคยถืออยู่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเหลือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทิ้งหุ้นออกไปถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus ส่วนใหญ่แนะเพียงถือ โดยราคาหุ้นถูกประเมินว่าเต็มมูลค่าไปแล้ว แม้ราคาหุ้นที่ร่วงลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก All Time High จนน่าเข้าไปเก็บ แต่ก็ยังไม่ถูกหากดูจากค่า พี อี และถึงแม้ต้นทุนวัตถุดิบและต้นทุนพลังงานจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่หมดไป ดังนั้นหากจะเข้าไปเก็บหุ้น CBG ควรต้องพิจารณาปัจจัยให้รอบด้าน โดยเฉพาะปัจจัยพื้นฐานว่าจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างเต็มตัวหรือไม่